เอ่อสวัสดีครับเพื่อนๆครับนะมาชมบรรยากาศก่อนเลิกงานนะครับผมเนี่ยใกล้จะเลิกงานแล้วนะครับนะครับผมนี่ก็ห้าโมงยี่สิบนาทีแล้วนะครับผม ใกล้จะเลิกงานแล้วก็ดูคึกคักนะครับผมคน คนทำงานก็กลับบ้านกันนะครับผมร้านค้าก็มาตั้งแล้วครับฝั่งโน้นก็มาตั้งอะไรเห็นไหมเปิดไฟ น่าจะขายถึงสี่ห้าทุ่มนะครับผม เอ่อมีกับข้าวตอนเย็นด้วยนะครับเพื่อนๆครับดูนะครับผมรถลาก็เตรียมกันกลับบ้านกันเนาะ โอ้ยนะครับผม ได้เวลาก็เลิกงานกันนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆนะครับดูนะครับมาชมบรรยากาศตอนเย็นนะครับเมื่อเช้าตอนเช้าไอตอนบรรยากาศยามเช้าก็ชมเรามาชมตอนเย็นมากครับผมดูอากาศหนาวนะครับวันนี้ โอ้ลมแรงแล้วก็มีมีหนาวด้วยครับวันนี้หนาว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 ยอมรับว่าหนาวเลยนะครับผม ห้าโมงใส่เสื้อกันหนาวเลยนะครับเนี่ย อ่าชมบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนนะครับเพื่อนๆครับใจเย็นๆนะครับอากาศหนาวดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม วันนี้กลับมาหนาวอีกแล้วครับเมื่อวานก็ยัง ก็ใส่เสื้อแค่กันหนาวแค่ตัวบางๆกลับบ้านได้วันนี้น่าจะใส่ตัวหนากลับบ้านด้วยนะครับผมไม่ไหวหรอกดูอากาศแล้ว โอ้ยอากาศแบบนี้ก็ทำให้เราไม่สบายได้ง่ายๆเลยนะครับโอ้นะครับดูนะครับคึกคักนะครับผม ชมบรรยากาศทางนี้มั่งนะครับผมดูนะครับผมเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะทางนู้นเขาก็ยังไม่เลิกงานเหมือนกันนะครับผมนู้นก็เลิก น่าจะเลิกประมาณหกโมงครับร้านขายส่งครับทางโน้นอ่ะเขาจะเลิกหกโมงเพราะว่าเขาถ้าถ้าเกินห้าโมงเขาก็จะมีโอให้นะครับทางเขาล่ะ แต่ของผมก็เลิกหกโมงโดยโดยปกติอยู่แล้วนะครับ เออนะครับเพื่อนๆเป็นไงล่ะครับผมบรรยากาศยามเย็นๆอากาศหนาวๆนะครับ โอ้นะครับผมโอ้รถยังวิ่งคึกคักเลยครับเลิกเลิกงานกับตอนทำงานเนี่ยคึกคักพอๆกันเลยนะครับ เออ บรรยากาศตอนเย็นๆนะ บรรยากาศตอนเย็นๆแล้วอากาศก็เย็นด้วยนะครับหน้าหนาวก็ประมาณนี้แหละนะครับผมโอ้ยนะครับหนาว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 ครับผม กลับบ้านจะอาบน้ำยังไงล่ะครับบาทนี้นะครับผมขอขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านเย็นๆนะครับผมไปถึงบ้านก็เย็นเจี๊ยบเลยรีบอาบน้ำเลยนะครับผม ไม่งั้นไม่ไหวแน่ๆครับอากาศแบบนี้โอ้นะครับผม เอ่อไม่รู้จะหนาวอีกกี่วันนะครับเนาะ อากาศหนาวครับดูนะครับคึกคักนะครับ ตอนเย็นๆก็ยังคึกคักอยู่นะครับผมโอ้นะครับผมดูนะครับโอ้ร้านขายตรงข้ามก็เปิดนั่นนะขายประมาณสามสี่ทุ่มนั่นแหละครับ ขายพวกเลิกงานตอนเย็นๆนั่นแหละนะเขาขายดิบขายดีเหมือนกันนะครับนู่นน่ะโอ้นะครับผม ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนนะครับเพื่อนๆครับผม ยามเช้าก็ชมมาชมตอนเย็นๆมั่งเนาะ เออมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะตอนเช้าก็เย็นตอนพอจะจะเลิกงานก็อากาศก็เย็นอีกนะครับโอ้ยหน้าหนาวนี่ลำบากจริงๆเออคนโสดนี่นะครับผม เออนะครับผม เป็นไงบ้างครับบรรยากาศสวยไหมครับผมอากาศเย็นๆนะครับผมครึ้มฟ้าครึ้มฝนมันมีก้อนเมฆด้วยนะครับข้างบนมีก้อนเมฆด้วยดูครับก้อนเมฆก็มีนะครับผมนั่นนั่นนั่น มันเหมือนจะมีฝนด้วยนะดูก้อนเมฆ นำเลยนะครับ ก้อนเมฆแบบนี้แหละถ้าแม่มาถ้าเกิดฝนปล่อยลงมาเมื่อไหร่เลยโอ้โห นะครับจะหนาวเย็นกว่านี้เป็นสิบเท่าเลยนะครับเนี่ย โอเคนะครับเพื่อนๆครับเออชมบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เออขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟที่มอบให้นะครับเพื่อนๆครับขอบพระคุณนะครับผมนะครับผม ขอบคุณคุณขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยที่มอบให้นะครับผม ขอบคุณนะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับผมโอเคนะครับขอบคุณมากครับผม